มาสำรวจเบิ่งครับ นี่สิกลับบ้านแหละ ฟ้าครึมๆ นั่น ยายเล็ดก็ได้ เออ ได้หลายตัวนี้
ยายเล็ด ยายเล็ดได้หลายอยู่
อู้ ยายเล็ดคือได้หลายแท้
เออ
นี่
เออ ได้ทุกคนแหละ
นี่ ก็สวัสดีครับพี่น้องเด้อครับ มื้อนี้ก็มาหาเก็บเห็ดเผาะครับ มาเคลียร์เห็ดเผาะ มาหลายคนอยู่ครับ นี่ มื้อนี้ก็มาแล้วครับ มาหลายคนอยู่ เจ็ดแปดคนพุ้นละครับ มื้อนี้ก็มาถ่ายเก็บเห็ดครับ ให้พี่น้องเบิ่งครับ มาหลายคนแซวสะนะโมอยู่นี่แหละครับ ตอนนี้ไฟไหม้ครับ ไฟไหม้ป่า ไฟไหม้ป่าก็เห็ดเผาะมันออกครับ ก็นี่แต่พากันมาหาอยู่ครับ คันไฟบ่ไหม้ป่าไหม้ใบตองเลยก็เห็ดเผาะบ่ออกดอกครับ ครับ เมื่อเขาจูดป่าอะไร ช่วงฝนตกมาก็เห็ดเผาะออก ก็พากันมาหา ก็ม่วนคือกันแหละพี่น้อง ไปหาเห็ดเผาะครับ ก็ต้องใจสู้เด้อพี่น้อง คันใจบ่สู้นี่บ่ได้กินแท้ล่ะครับ เห็ดเผาะครับ เห็ดอยู่ใต้ดินครับนี่ มันบ่คือเห็ดดอกดอก เห็ดดอกมันโผล่ขึ้นมาวิดดินครับ เห็ดเผาะมันอยู่ในใต้ดินครับ ขูดหาครับ คันมันแก่มันใหญ่จักหน่อยล่ะ มันก็ต้องโผล่ครับ มันขึ้นให้มาให้เห็นแหน่นิดๆ หน่อยๆ ครับ ถ้าฝนตกจี มาเลาะหนองนี่ครับ มาหาเห็ดครับ ครับ ตอนนี้ก็มาเห็นแล้วครับนี่ นี่ ครับ มาทางพี้อีกครับ ขุดเห็นอยู่นี่ครับ ครับ พ้อแล้วครับ พ้อหม่องแน่ละ นี่ ครับ นี่พ้อหม่องหนึ่งก็หลายเลยครับ นี่ครับ ดอกงามๆ เลยครับ นี่เห็นดอกหนึ่งแล้วครับ โอ้ย ไปปาดครับ ขาด ก็เห็นอีกแล้วครับ นี่ดอกใหญ่ เออ ดอกยาวๆ ครับ นี่ อันนี้อีกครับ นี่ ตรงนี้ก็สามดอกอีกครับ ครับ นี่ ครับ พ้ออีกแล้ว ครับ นี่ก็เห็นอีกแล้วครับ นี่ครับ น้อยๆ แน่ๆ ก็มีครับ ได้ห้าหกดอกแล้วครับ ครับ เห็นแน่บ่
บ่เห็นเลย มิดอีหลี
คือสิได้หลายอยู่วะเนี่ย เบิ่ง เบิ่งครับ มาเบิ่ง อู้ ได้เป็นโลแล้วนี่
โอ้โห
ได้แล้ว เป็นโลกว่าแล้ววะนี่
ได้แล้ว
มีแต่เห็ดงามๆ เลยตัวนี้ ยายล็อกนี่ประมาณนี้อีหลีตัวนี้
โอ้ ยายเล็ก
นี่ก็หาเบิ่งยายเล็กกันหน่อย ยายเล็กยายล็อก อันนี้ก็มาหาเห็ดกันหลายอยู่ครับ เต็มป่าเนี่ยนะครับ มาหลายบ้านครับ มาหาเห็ดนำกันนี่ ครับ เอาเว อยู่เวหมกกะกาย โอ้ ครับ มาตั้งหลายบ้านเลยครับ ดอกใหญ่ๆ ท่าน ครับ อันนี้ก็คนหลายแล้วครับ คนเต็มป่าเต็มดงแล้ว
ข้าวก็อิ่ม ก็ขี้คร้าน
ครับ ทางบ้านอื่นครับ บ้านไกล มาก็หมู่ก็หายครับ ครับ นี่ก็โทษครับ ทางพี้ก็ ได้สองสามครับ นี่ สี่ บ่ใหญ่ดอกครับ ทางพี้อีก นี่สอง ตัวนี้ใหญ่เติบ โอ้ มันแม่นโอยดะ ตุงปะโจลเลย เด็กตัวรุยมันบานนำเนาะ เนาะ ตะเบง ครับ ครับ เห็ด 3 เม็ดครับ ครับ อันนี้ แตก ขาดไปเลย ครับ พุงดองเลยครับ อ่ะพี่ เด่นใหญ่ ครับ อยู่นี่ก็สองนะครับ สองดอก เบิ่งทางพี้ก่อนครับ ดอกหนึ่ง นี่ครับ โอ้ ตัวนี้ปาดครึ่งหนึ่ง รวมมาก็สี่ห้าดอกครับ ครับ ตัวนี้ก็พอเลยครับ นี่ดอกใหญ่อยู่ครับ ครับ นี่ ขูดหาจังซี่แหละพี่น้อง นี่ นี่ครับ ครับ ดอกงามๆ อยู่ ครับ นี่ พอดอกใหญ่อยู่ครับ ดอกใหญ่ มาทางพี้แล้วครับนี่ ครับ เคลียร์นี่ อันนี้อีก ครับ ครับ นี่ก็ดอกหนึ่งนะครับ ดอกใหญ่เลย ครับ ตัวนี้ดอกใหญ่อีหลีครับ โอ้ นี่ครับ เคลียร์ นี่ สองครับ สามดอกใหญ่ๆ ครับ นี่
สี่ดอก
ครับ นี่เคลียร์ไปก็โผล่ขึ้นเลยครับ สองดอกใหญ่ๆ นี่ นี่ ต้องขูดดินหาเด้อพี่น้อง ถ้าบ่ขูดดินหาก็บ่เห็นดอกครับ โอ้ย นั่น ดอกใหญ่ โอ้ องค์นี้คืออยู่
มาลองเคลียร์เบิ่ง หอยเขาเคลียร์ เคลียร์แต่ก่อนฝนพุ้นละ มันสิอยู่ คันเขาเคลียร์ก่อนฝนนี่เห็นบ่นะ
ครับ เห็นบ่
นี่เด้ โอ้ย เบิ่งว่า
ไหน
นี่ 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 นี่
อู้ พ้ออีกแล้ว ดอกใหญ่ๆ
เอ๊ะ งามคัก
แล้วแต่หาถืกหม่องเด้อพี่น้อง คันหม่องใดเขาที่เคลียร์บ่หมดก็อาจสิได้แน่ครับ